ขณะนี้ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาทีครับ มีขบวนรถสินค้ากำลังมาครับผม รถสินค้ามาแบบช้าๆครับ เพราะว่ามันหนัก <laughs> ขณะนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสามนาทีครับ รถสินค้านี่ถือว่าเป็นริ้วอะไรที่แบบโอ้โห ขนาดน้ำหนักนี่เยอะ มาแล้วครับ รถสินค้า Alsthom สี่สองศูนย์แปด เครื่องยนต์พิวสติ๊ก ปิดท้ายด้วยบพหครับ บพหห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์แปดนะครับ ท้ายดี กับขบวนรถสินค้าน้ำมันดิบขบวนที่หกสามสี่ครับ ต้นทางจากบึงพระปลายทางไปยังโรงกลั่นน้ำมันบางจากแม่น้ำนะครับ ขณะนี้ขบวนที่หกสามสี่วิ่งผ่านวัดดอนเมือง แล้วก็วิ่งผ่านสถานีรถไฟดอนเมืองแล้วนะครับ